มาเกาเลย
ตื่นมาเกาเลยเหรอคะ มันคันๆแน่นๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวช่างค่อยๆทำให้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเจ็บแล้วบอกช่างได้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่า เรามากันครึ่งทางแล้วค่ะ เกินครึ่งทางแล้วค่ะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จค่ะ โอเค เก่งมากเลย คราวนี้เราจะเอาออกกันแล้วนะคะ นิดนึงนะคะ ช่างได้ตำแหน่งแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เอาออกแล้วค่ะ โอ้โห
โอ้ใหญ่มากเลยเนาะอยู่ข้างในคัน
คันใช่ไหมคะ ว้าว
คันมากเลย
อันนี้ใช่ไหมคะที่อยากเอาออก
ใช่คันมากเลยอู้ใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาออกไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
บางคืน บางบางคืนนะตื่นมาเกาดูโอ้คันจังเลย
อืม
ตอนนั้นอยากอยากมาหาเลย
<laughs> ช่างใส่ยาให้ค่ะ อ่า โล่งไหมคะ
ลงขึ้นเลย
โล่งเลยใช่ไหมคะ
ยกก้อนหินออกจากอกแล้ว
โถ ดีใจจังเลยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ นี
<laughs> โอ้ขอบคุณนะคะ
่ ยินดีมากๆค่ะ ไม่ต้องเบรกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อ อันนี้ชึบ
ใหญ่มาก
ใหญ่จริง ถ้าเทียบกับ เอ่อ นิ้ว นิ้วก้อย อันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
คันอยู่เอาฝั่งนี้ออกเลย
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาฝั่งนี้ออกทีเดียวเลย
ใหญ่จริงๆเลยว่าอยู่โอ้เจ็บจริง
อันนี้เดี๋ยวช่างใส่ยาให้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ นั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ มาเราทำดัดข้างนี้แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ช่างค่อยๆทำให้นะคะ นิดนึงค่ะ เรามากันเกินครึ่งทางแล้วค่ะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จค่ะ ไหนขอดูหน่อยนะคะ อ่า อิงขอดูหน่อยนะ <laughs> ลูกกดหรือเปล่าคะ <laughs> พ่อกับลูก พ่อกับลูกอยู่ พ่อกับลูกอยู่ในรถ กดเรียกแม่แล้ว อืม น่าจะหายคันอยู่นะคะ อันนี้หนังคันค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะมันมันเป็นมันทิ่มไป
ข้างใน
ข้างในว่ามันคันเวลาหนูเอากรรไกรตัดเล็บแหย่ไปจับเอาออกไม่ไม่ได้เลย
อ่า นี่มันมีดินด้วยจ้ะ คราวนี้อย่างที่อิงบอกว่าเดี๋ยวเราทำความสะอาดหน่อยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เลย อ่า เดี๋ยววัดสองข้างให้เท่ากัน และนี่หนังคันค่ะ ที่มันอยู่ข้างใน
ขอบคุณนะคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ที่เอาออกให้หนู
ยินดีมากๆ